สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูไม้กันนะคะ วันนี้คุณครูไม้จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยตัวเรากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะในส่วนต่างๆของร่างกาย เรามาดูความแตกต่างทางเพศกันก่อนนะคะ เพศหญิงและเพศชายมีความแตกต่างกันคือ หนึ่ง อวัยวะเพศ สอง ผม ผู้หญิงจะมีผมยาว ส่วนเด็กผู้ชายจะมีผมสั้นค่ะ และ สาม การแต่งกายค่ะ เรามาเรียนรู้ส่วนต่างๆของร่างกายกันนะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายเราประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ คือ หนึ่ง หัว สอง หู สาม ตา สี่ จมูก ห้า ปาก หก แขน เจ็ด มือ แปด ขา เก้า เท้าค่ะ
นี่คืออวัยวะส่วนต่าง ๆ ของเด็กผู้หญิงค่ะ
ส่วนตรงนี้เรียกว่าหัวค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าหูค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าตาค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าจมูกค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าปากค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าแขนค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่ามือค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าขาค่ะ ส่วนตรงนี้เรียกว่าเท้าค่ะ ต่อมาเรามารู้จักหน้าที่ของอวัยวะกันนะคะ ตา มีหน้าที่ไว้มองดูสิ่งต่างๆค่ะ หู มีหน้าที่ไว้ฟังเสียงต่างๆค่ะ จมูก มีหน้าที่ไว้หายใจและดมกลิ่นค่ะ ปาก มีหน้าที่ใช้พูดและกินอาหารค่ะ แขนและมือ มีหน้าที่หยิบจับสิ่งของต่างๆค่ะ ขาและเท้า มีหน้าที่เดินและรับน้ำหนักตัวค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะในเรื่องของตัวเรา เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ ครั้งต่อไปคุณครูไมค์จะมีเรื่องอะไรมาสอนเด็กๆอีก ก็ต้องคอยติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไมค์ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ